หนึ่งสองสาม
นี่เลย สวัสดีครับวันนี้เจอกันมันบาง Channel อันนี้คือร้านมันบางหมูกระทะร้อยแปดสิบเก้าบาทฟรีเครื่องดื่ม เราจะพาไปดูข้างในกัน ดูสาวๆกันว่ามีเยอะไหม สำหรับวันนี้ก็โซนลูกชิ้นนะครับดูลูกชิ้นนี่นี่เล็กคอเล็กคอตรงนี้ ลูกชิ้นเออลูกชิ้นเหรอ อันนี้ก็เป็นโซน
ปลาหมึกปลาหมึกหลอดปลาหมึกหลอด
ปลาหมึกหลอดฮอทดอก อันนี้ก็หมู หมูพริกไทย หมูบาร์บีคิว มันหมูเนื้อไก่ไส้ อันนี้ก็เป็นไก่นะครับอันนี้โซนไก่ อันนี้ไก่ธรรมดาครับนี่เป็นโซนอาหารทะเลครับ นี่อาหารทะเล อันนี้ก็ปลาดอลลี่ ที่บ้านเราเรียกว่าปลา ปลาปลาสวาย จะเป็นห้องดอลลี่ อันนี้ก็มาเป็น ปลาหมึกวงนะครับอันนี้อันนี้ ไอ อะไรนะอะไรนะ ย่อย่อ
<laughs> นี่หรอ อ่ะอันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
อันนี้ก็ประเภทที่หางปลาหมึก มีวุ้นเส้น ทีเด็ดของร้านครับทีเด็ดของร้าน
อืมมามา
ไฮไลท์เลย
มาม่า
ครับอันนี้โซนผัก ผมเห็นใครโซนผัก ผักกาดขาวผักกวางตุ้งผักบุ้ง ผักอย่างมูนี่ น้ำจิ้ม
<laughs> อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีสูตรใน้ห้อง
โอ อันนี้ไฮไลท์ของร้านครับน้ำจิ้ม
อันนี้สูตรเด็ดเลย
สูตรเด็ดเลยจิ้มซีฟู้ดเหรอนี่น้ำจิ้ม ไฮไลท์ของร้านน้ำจิ้มสุกี้มันบาง
นี่โอ้น้ำจิ้มสุกี้มันบาง
มันบางเลย อันนี้
อืม
แตงโมนี่ไอติม
อืม มีไอติมเลยมีไอติมเลย เอาไอติมแล้ว
ของร้านเราครับ
อืม ว่า
ครับเรามาตักหมูกันนะครับ เล่นมันกัน มันบาง
บางขนาดไหน
บางเลยนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวของของยังครบเดี๋ยวพี่ขอไปเติมอยู่เนอะ พี่ขอกำลังไปเติมของแป๊บนึง หมู เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้กันผมไปเอาจานอีกใบหนึ่ง
อ่า โอเค
หมูบาร์บีคิวนี่ อันนี้ ของโปรดของโปรดของผม ชิ้นบางๆเล็กๆ
อืมเล็กมาก
กี่ดูนี่นี่ ปาดโต้
ไหนดูดูดู โอ้โห
เรียกพนักงานมาดีไหม
อิ่มดีเร็วดีอิ่มเร็วดีอิ่มเร็วดีเนี่ยชอบชอบชอบอิ่มเร็วดี
อ่ะ เฮ้ย ลูกค้าเอานี่ไปแก้ปัญหาด่วน เอาเอาเอาตังไปรับชิ้นเล็ก
<laughs> อ่าเราจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเติมนะครับอ่านี่มีของมาเติมเยอะเยอะแยะมากมาย
นะครับอันนี้ของมาใหม่ ขออนุญาตอันนี้ชิ้นหนึ่งครับพี่
อ่ะดูดิ
ปลา
ดูอะไร
สามชั้นไฮไลท์
โอ้โหไฮไลท์สามชั้น อื
สามชั้นเราแค่สามชิ้น
ม
นี่หนึ่งสองสามโอเค
เห็น อ่า
โอ้โหคนสุดยอด
เอ็ด ไหนดูสิ
น้ำจิ้มมันบาง
อ่า
มือเอ
อันนี้สูตรเนี่ยนี่
ียด
นี่สูตรสุกี้
สูตรซุกี้
อันนี้สูตรซีฟู้ด
ซีฟู้ดยาระบายอ่อนๆไฮไลท์ของร้านนะครับอันนี้
<laughs> อ่า อ่าโอ้โห
นี่ นะครับ
อืม
ดูนะครับ
ดูสิ
ไปเดี๋ยวเราไปลองกันที่โต๊ะกัน
อันนี้อันนี้อันนี้สูตรเหรอ นี่สุกี้
อันนี้ซุกี้ นี่สูตรยาระบาย
สุกี้
ฮะ แค่เลยข้างกันนี่ก่อน
<laughs> อ่าดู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 
โอ้ เดี๋ยวเราจะลองน้ำจิ้มกันดูนะครับเฮ้อ พอแต่ลืมเปิดแก๊สเลย
ตักก่อนตักก่อนตักก่อนตัก
จ้า โอ้ ฝรั่งโอเคฝรั่ง
โอ้อินเตอร์เห็นร้านนี่ ร้านนี้มีนานาชาติ หลายชาติเนอะ
นี่สามชั้น
มา ลองดูดิ
นี่สามมิลนะครับ
อ๋ออ๋อ
สามชั้นสามมิล
สามมิล ลงไปแล้วปั๊บ โอ้โห น่ากินมาก สิ่งที่เจอของร้านเลยเมื่อกันเนี่ยสามชั้นเนี่ย
ที่เจอนี่นี่ที่เจอนี่นี่นี่นี
เนี่ยคือคือนี่ น้ำจิ้ม
่น้ำจิ้มซุกี้นี่
อ่าอันนี้อร่อย
signature ถ้าลูกค้าหิวก็ เร่งแก๊สได้นะครับ แล้วแต่ระดับความแรงแล้วแต่ชอบ คนโตผมนี่ ปิ้งมดกัน อ่ะ
โอ้ผักสด
เราต้องสายนี้เลยต้องหักดิบเลย
อ่า ผักนี่มาจากไหน ฮะ
ไอ้การร้านเมืองครับพี่
จากร้านเมืองโอ้ของไม่
การร้านเมืองเชียงราย
อืมดูหน้าตาดู
ต้องแบบนี้เลย มันจะสุกทีเดียว โดยจะทำให้น้ำซุปหวาน ด้วยก้านผัก
อันนี้
ผักอันนี้กำกำกำปืน
อืม
กำปืนภาษาไทยเป็นห้องพักอย่างไร ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
แกว่งทิ้งแกว่งทิ้งหมูจักอะคำปืนนี่หมูจัก
ฮะ นั่นผักกำปืนภาษาไทยห้องอย่างไร
คำปืนภาษาไทย
เอาละ สรุปผมเป็นเจ้าของร้านจริงหรือเปล่าพี่
ตัวปลอมตัวปลอม
นั่นกำปืนห้องพักอย่างไร
โอ้ อันนี้ ที่จริงที่จริงร้านมันบางนี่อยู่ในเนี่ยนะนิวยอร์กนะ
เออ
อืมแต่นี่เป็นร้านอาหารไทยในนิวยอร์กมีฝรั่ง
แล้วนี่กำปืนห้องพักอย่างไร พักกำปืนภาษาไทยห้องพักอย่างไร เราขึ้นใช่เราขึ้นใช่
เออขึ้นช่ายโอ้ โอเค
นัวครับนัวนัว
อืม ดูดู signature signature ร้าน
เราจะเอาทะเลลงนะครับลวกจิ้ม
อื ม
เหมือนอยู่ที่แหลมบาลีฮาเลยนี่ ปลาหมึกนะ ลวกข้าวน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนอยู่ทะเลของจริง ใช่ไหมคุณรอ อืมลูกค้าบอกครับละ มันบางหมูกระทะอยู่ที่ราชโยธาซอยสามสันโค้งน้อย
อ่าครับเข้าได้กี่ทางเข้าได้กี่ทางเข้าได้กี่ทาง
จังหวัดเชียงราย
มาเข้าได้สองทาง
เข้าได้ สองทาง
อ่าทางไหนห้องทางไหนห้อง ทางนี้ทางนี้
ตะวันเหนือครับตะวันเออทิศเหนือกับทิศตก
อ่า
แล้วก็เออเออทิศเหนือทิศเหนือทิศใต้
ที่เหนือที่เหนือเข้าซอยไหน เออที่เหนือที่เหนือ
ทิศเหนือกับทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตก
อ่า ที่ตะวันตกอ่าปากซอยหน้านี่อ่ะ
ทิศตะวันตกนี่เราต้องแอบเข้ามา
อ่าแล้วปากซอยปากซอยมีซอยสองซอยซอยอย่างก่อน
ซอย ราชโยธาซอยสาม
อ่าเราจะทางซอยสาม
ราชโยธาซอยสามกับซอยเดินห้ามอเตอร์
นี่ อันนี้ อ่าเดือนห้ามอเตอร์ถนนอย่างก็ถนนนะ
โอ้โหพี่ลองดูดูครับ ผมผมวบที่ผมวบนะ
ปึ๊บ อ่า
ไฮไลท์ของร้านเลย
โอ้ ปึ๊บนี่เออเออ
ไฮไลท์ของร้านเลย
อ่าโอเค
แช่
แชร์อ่า
ลูกค้าประจำ
อ่าอ่าครับอ่า
ลูกค้าประจำครับมาบ่อย
อ่านี่นะอ่า
ที่เป็นลูกพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ลูกพี่ผมที่
สวัสดีครับ
ราชภัฏเชียงราย
อ๋อครับครับ
เมื่อปี ปียังก็ไม่
อ่ะ รีวิวของ
แล้วน้องมึงแล้วเนาะ สิบปีที่แล้ว
ขออยากรีวิวหน่อยนะครับขออยากรีวิวหน่อยนะครับเป็นได้ไหมครับผม
ขอขออย่ารีวิว รีวิวน้ำจิ้มหน่อยสิ
อ่ารีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ครับในส่วนของ
อ่าคนนี้ครับ
เฮ้ย
อาอาหารนะครับก็สะอาดนะครับรวมไปถึงพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็โล่งโปร่ง
อืมเขาถ่ายเขาถ่าย
นะครับที่เด็ดเลยของร้านนี้ก็คือน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะฮะ
ไอ้ยาครับอ่า น้ำจิ้มอันไหนครับผมขออนุญาตดูว่าอ่า
ตรงนี้นะครับน้ำจิ้มสูตรนี้นะครับ นี่
อืมอันนี้อันนี้อันนี้
แล้วก็น้ำจิ้มตรงนี้ด้วย
อ๋อ
หมดไปห้าถ้วยแล้วพี่
อ่าแนะแนะนำหน่อยนั่นมีน้ำจิ้มสูตรอย่างเหรอตะกี้มีน้ำจิ้มสูตรอย่างเหรอ
น้ำจิ้มสุกี้
สุกี้หนึ่งเนาะเป็น
แล้วก็
จิ้มซีฟู้ด
สุกี้ ซีฟู้ดอ่า
สูตรยาระบาย
ย่า เดี๋ยวดูหน้าตาตอนย่างดูโอ้โห โอ้น่ากินมากครับอ่า
อันอันอันนี้กระทะดำเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนให้ฟรีครับพี่
อ่าครับ
เปลี่ยนให้ฟรีตลอดชีพ
สำหรับชีพ
เปลี่ยนฟรีตลอดชีพ นี่นะครับ ของหมูของหมูป่ะ เพราะผมชอบหมูนี่นี่หมูนุ่มปลาดูนี่
อ๋ออ่าซูมนะซูมนะ
ไม่ไม่เป็นเส้นเป็นเส้น้
โอ น่ากินเว้ย
จากกระทะ
มาลงมา
ลองน้ำจิ้มนี่ดู
อ๋อปึ๊บ
นืดลูกพี่สเก็ตความนืด
อื ม
เสียดมาลองดูนะครับ ลองลองมาบ่อยละ
อ่ะ วับอื
หอมหอมขึ้นจมูก
ม อืมน่ากินมาก
ยอด
อืม
อร่อยให้หก สกปรก ห้า
เย้
โอเลย
สกปรกให้แปด
อืม
หลังจากนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้คนข้างนอก
อ่า อ่ะสุดหล่อมาละสุดหล่อมาละ
อัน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 นี้อันนี้ชนิดจุ่ม มันมันจะนุ่มนิดนึงหมูมันจะนุ่มจะเด้งเฮ้ยพี่ตำรวจเข้าเฮ้ยไอ้
อ่า โอ้
กล้องส่องตำรวจสิ ตำรวจเข้าสิใช่หรือเปล่า
ตำรวจดิ
ตำรวจหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
ไปเสิร์ชไปเสิร์ชสิตำรวจเข้ามาดู โอกาสเนี่ย อันนี้ชนิดที่จุ่มนะครับเนื้อจะเด้งอ่า
อ่ะ อืม
อร่อยไหมอร่อยไหมถามถามคนสวยดู
อร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหมคนสวยคนสวย
อร่อยเจ้าเนี่ยอร่อยเจ้า
โอ้
ยอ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 ย
ต่อไปจะลองน้ำจิ้มลองน้ำจิ้ม ซีฟู้ด นี่ครับปลาหมึกปลาถ้าจิ้มเข้าไปนี่
อื ม อื
รสชาติคือ
ม
เผ็ดแต่เค็มโดด
อืม เน้นเข็ม
เผ็ดเผ็ดแต่เค็มโดด อ่า
ขึ้นไปวับอืม
อ่า เค็ม
ชอบชอบอะไรของร้านนี้ครับอ่าร้านนี้อะไรชอบอะไรของร้านนี้
สามชั้นอร่อยครับ
โอ้โหสามชั้นอร่อย
สุดยอดครับ
สุดยอดโอ้นี่แหละครับ ถามสาวงามนะ
น้ำจิ้มอร่อยเจ้า
โอ้ชอบน้ำจิ้มอะไรอย่างครับชอบน้ำจิ้มอะไรอย่าง น้ำจิ้มสูตรโอ้โหแสดงว่าน้ำจิ้มสุกี้นี่เป็นสูตร เป็นสูตรเด็ดเลยสูตรเด็ดของร้านเลยมั้งเหรอ
ส่วนผม
อ่า
อันนี้อร่อย <laughs> อ่า มันแรงจริงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับท่าน
สดชื่น มันบาง Channel
มันบาง
อ่า
Channel ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เออกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ่าโอเคครับ